เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คณะพุทธบุตรธรรมยาตราในโครงการเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ สิบ รักบวรรักศีลห้าถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ได้ร่วมประกอบพิธีจุดประทีปครั้งที่ ห้า ถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร เพื่อรำลึกถึงสถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกายเป็นครั้งแรก ณ วัดบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมค่ะ สำหรับพิธีกรรมในครั้งนี้ได้กราบอาราธนาพระครูสังฆรักษ์รังสฤษฎิ์อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย และนำนั่งสมาธิ ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีปบูชาธรรม พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร จากนั้นได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์ทั่วโลก เจริญพระพุทธมนต์ผ่านระบบซูม และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้แสดงธรรม บรรยายถึงความสำคัญของสถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกายครั้งแรก หลังจากที่หลวงปู่บรรลุธรรม ณ วัดบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมค่ะ หากย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบ เมื่อพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ได้ค้นพบวิชาธรรมกายแล้ว ท่านยังคงนั่งเจริญสมาธิภาวนา ปรากฏภาพของวัดบางปลาขึ้นในสมาธิ ความรู้สึกในขณะนั้นเหมือนตัวท่านอยู่ที่วัดบางปลา ทำให้ท่านคิดว่าธรรมะที่ท่านได้รู้เห็นอันยากนี้ ที่วัดบางปลาจะต้องมีผู้สามารถบรรลุธรรมได้อย่างแน่นอน เมื่อรับกฐินแล้วนะคะ หลวงปู่จึงลาเจ้าอาวาสวัดโบสถ์บน ไปพักอยู่ที่วัดบางปลา เพื่อไปสอนธรรมะที่ท่านได้รู้ได้เห็นแล้ว ท่านสอนอยู่ประมาณสี่เดือน ได้มีพระภิกษุที่สามารถปฏิบัติตามได้อย่างท่านสามรูป คือพระภิกษุสังวาน พระภิกษุแบน และพระภิกษุอ่วม รวมทั้งคฤหัสถ์อีกสี่คนค่ะ จากเรื่องราวที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นนะคะ วัดบางปลาจึงเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ เพราะเป็นสถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกายเป็นครั้งแรก เป็นสถานที่ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้แสดงธรรม จนทำให้เกิดพยานบุคคล ยืนยันว่าวิชาธรรมกายนั้นมีอยู่จริง และทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เป็นสถานที่ที่ควรค่าแก่การเคารพบูชา และเก็บรักษาไว้ เพื่อให้ผู้ที่มาในภายหลังได้ศึกษาเรื่องราวของท่านค่ะ การที่พระธรรมยาตราและสาธุชนได้มาร่วมประกอบพิธีจุดประทีปออนไลน์ นอกจากจะได้ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อมหาปูชนียาจารย์อีกด้วยค่ะ